ซื้อยาคูสวัสดีครับเจอพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับการรีวิวหนังเช่นเคย แต่อันนี้อาจจะมี spoil นิดหน่อยนะ เพราะว่าไหนๆก็คนก็รู้กันเยอะอยู่แล้ว แต่ก็ไม่พูดหลักสำคัญก็แล้วกัน
อ่ะ
กับเรื่อง Demon Slayer ภาคชื่ออะไรนะ
Infinity Castle
หรือว่าปราสาทไร้ขอบเขต
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าภาคนี้แม่งปราสาทไร้ขอบเขตของจริง ขยายยิ่งกว่าการ์ตูน
อืม
นะ
ก็ที่เขาคุยกันมาว่าช่องเดียวแม่งขยายไปหลายนาที
เฮ้ยเดี๋ยวต้องว่ากัน ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ มาเข้ารีวิวกันก่อนเลย ตอนนี้ขอแบ่งเป็นประเด็นใหญ่ๆ 2 ประเด็นก่อนการรีวิว 1 คือเรื่องของหนังนะเรื่องนี้เดี๋ยวเราไล่ละเอียดกันอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ spoil อะไรมากมายนะ แค่พูดเนื้อหาบางส่วนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะพูดกันไม่ได้เลยกับอย่างที่ 2 ดราม่าครับผม ต้องบอกว่าไหนๆก็มีรถทัวร์มาจอดกันเต็มไปหมดแล้วกับ Demon Slayer ภาคนี้ เราขอลงมาแจมรถทัวร์ด้วยก็แล้วกัน เข้าเรื่องแรกก่อนเลย เรื่องแรกคือเรื่องของหนังก่อน ต้องบอกว่าภาคนี้ทำรายได้มหาศาลไปเรียบร้อยนะที่ไทย เห็นว่าเกือบ200 ล้านแล้วปะ
อืม
แล้วที่ประเทศอื่นเป็นไงบ้าง
ก็อย่างญี่ปุ่นนี่ก็ประมาณ150ล้านเหรียญสหรัฐ
เฮ้ย
ก็ตีเป็นเงินไทยก็4,000 ล้านปะ
มันเวอร์วังอย่างวะ แต่คือต้องเข้าใจนะครับว่าเรื่อง Demon Slayer เนี่ยมันดังมากมายมากๆแล้วนะ
อืม ทั่วโลก
ตั้งแต่ก่อนที่จะมีอนิเมะด้วยซ้ำ
อืม
คือพี่เนี่ยเป็นเกิดต้นรู้พี่เป็นพวกบ้าการ์ตูนอยู่แล้วว่ามังงะอยู่แล้ว คือผมซื้อตามเก็บเรื่อยๆอยู่แล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนที่มันจะทำอนิเมะซ้ำตั้งแต่ที่มันยังไม่ดัง คือความจริงมันดังแหละแต่มันดังที่ญี่ปุ่นเว้ย มันไม่ได้ดังที่ไทย
อ่ะ
ของไทยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ญี่ปุ่นเอามาทำเรื่องเป็นอนิเมะแล้วมันถึงได้พังงา
อืม โอ้อนิเมะนี่คือแบบ
งามคำโลก
กระจุย
แต่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะของวงการของมัง
อืม
งะเรื่องไหนเนี่ยที่ดังระดับญี่ปุ่น แล้วก็เริ่มแบบแผ่ขยายมากขึ้นอ่ะพอทำเป็นอนิเมะแล้วมันก็กลายเป็นระดับโลก
อืม
ได้เยอะแยะไม่ไปหมดไม่ว่าจะเป็น Attack on Titan อะไรเงี้ย Spy X Family เงี้ยที่โด่งดังเริ่มขยายได้ก็เพราะว่าอนิเมะทั้งนั้น
อ่ะเดี๋ยวรอดูเลยอนาคตน่าจะมี live action
โอ้ live action เชียก็ทำดีๆแล้วกันทำดีๆแล้วกัน
อ่ะ
live action นี่น่าเป็นห่วงได้ตลอด
ก็ถ้าทำมาแบบเคนชินก็โอเคไง
ซึ่งภาคนี้ก็ถือว่าเป็นภาคแรก
อืม
จากของหลายองค์นะ เห็นว่าจะมี3องค์ป่ะ
ใช่เป็นไตรภาคก็คืออันนี้เป็นแค่ part หนึ่ง
ไม่แปลกใจ หลายๆคนที่เขาไม่ได้ดูไม่ได้อ่านมังงะมาเงี้ย ก็คิดว่าเอ้ยภาคนี้มันจะจบเลยหรือเปล่า บอกเลยอีไก่
อีกไกลไอ้สาวหลักคนอื่นยังไม่ได้โชว์ฝีมือเลย
โห เสาหลักคนอื่นแม่งยังเป็นนี่อยู่เลย วิ่ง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 
อืม
นี่วิ่งแม่งวิ่งถึงสมัยโกลกแล้วมั้งยังวิ่งทั้งเรื่อง แต่ว่านั่นแหละยังอีกไกล คือของพี่เงี้ยพี่อ่านมังงะมาก่อนหมดแล้ว ก็เลยรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เลยไม่ได้แปลกใจอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าก็หลายๆคนเข้าไปดูก็อาจจะมีช่วงที่แบบโอ้ยังไม่จบอีกหรอวะก็เป็นไปได้นะ แต่สำหรับ ใครๆหลายคนมีคำถามมาด้วยเว้ยว่าจะดูรู้เรื่องไหม ถ้าเกิดไม่ได้เป็นแฟนมังงะหรือว่าถ้าไม่ได้เป็นแฟน Demon Slayer มาก่อน ก็ต้องพูดตรงนี้ว่าเรื่องนี้มันมีการปูหรืออะไรมากมายเป็นคู่ๆเขาเรียกว่าไฟเป็นคู่ๆแล้วก็มีบทสรุปเนื้อเรื่องของตัวเองแล้วก็มีการปูพื้นฐานของแต่ละตัวละครอยู่แล้ว
อ่ะ ใช่ อืม
มีเรื่องที่ต้องรู้นิดหน่อยเท่านั้นสำหรับใครที่ไปดูแบบจอยๆก็พอไปดูให้สนุกได้อยู่ทั้งที่ไม่รู้อะไรเลยนะ
อ่ะ แต่ถ้าให้ดีก็ไปดูใน Netflix มาก่อน
มันมีพื้นฐานต้องรู้นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะมากไม่เยอะมากแต่ว่าสามารถดูจอยๆได้
อืม
อ่ะมาถึงประเด็นของเนื้อเรื่องก่อนส่วนดราม่าเดี๋ยวเก็บไว้ทีหลังคนแม่งชอบดราม่ากัน มาประเด็นเรื่องแรกก็ ตอนศึกของชิโนบุ เสาหลักแมลง
อ่ะสู้กับโดมะ
สู้กับโดมะเป็นจุดแรกเลยเว้ยที่พี่เริ่มสังเกตเห็นถึงทั้งปัญหาหรืออะไรก็ตามคือในการ์ตูนนะ
อืม
ตอนที่เขาสู้กันน่ะหลักๆแล้วมันจะเป็นหนึ่งกระบวนท่าเว้ย แล้วก็จะทำการย้อนอดีตเสิร์ชประวัติ
อืม
พูดคุยแบบเจาะลึกกันซึ่งก็มันก็ใช้เวลานิดนึง ใช้คำว่านิดนึงแต่นิดนึงในการ์ตูนเว้ย
อ่ะ
คือในมังงะเนี่ยมันอ่านแป๊บเดียว
อืม
เวลาที่มันพูดเนี่ยหนึ่งหน้ากระดาษเนี่ยแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ พอเป็นภาพยนตร์เนี่ย มันนาน
อ่ะ
<laughs> มันนานเว้ยคือมึงเข้าใจว่าคือถ้าเกิดสมมติให้กูพูดว่าต้นเมื่อเช้าพี่กินข้าวเช้ามานะแล้วก็ออกไปห้างนะแล้วก็ทำนู่นทำนี่เดินเข้าห้องน้ำนะแล้วก็ไปหวัดดีแม่แล้วก็ทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดนั่นคือในมังงะ ถ้าเปลี่ยนเป็นในหนังปุ๊บต้นมึงฟังกูนะเว้ยคือเมื่อเช้า พี่ลุกขึ้นมา แล้วพี่ก็บิดขี้เกียจ2ที แล้วพอพี่ก็ลุกเข้าห้องน้ำบิดประตูไป1ทีแล้วก็เดินไปล้างหน้าแปรงฟันนี่ยังไม่ถึง 1% เลยนะเว้ย
อืม
ในหนังมันเป็นอย่างนี้
อ่ะ
มันยาว
ใช่ใช่ก็คนบ่นกันเยอะว่าย้อนอดีตโคตรเยอะ
มันยาวคือเข้าใจได้ทุกฝ่ายนะทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบคือผมอ่านการ์ตูนมาเนี่ยก็เลยรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
มันทำอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่ถ้าใครดูพวกนารูโตะมาก่อนอาจจะชิน
โอ้ยแต่อันนี้หนักกว่า
อ่ะอันนี้มันยาว
อันนี้หนักกว่า อันนี้หนัก
นารูโตะมันจะมาแป๊บ
นารูโตะนี่เรื่องโปรดพี่ไม่ขนาดนี้
ๆอ่ะ
หรือว่าถ้าจะเป็นอีกแบบนึงอย่างวันพีซ
อืม
ส่วนใหญ่จะย้อนทั้งตอนหรือหลายๆตอนไปเลย
อืม
จะไม่ได้แบบ หมัดเดียวรู้เรื่อง
อ่ะ
แต่ก็คือมันก็มีหลายการ์ตูนที่ทำแบบนี้แต่อันนี้คือค่อนข้างชัดพอทำเป็นหนังใหญ่แล้วอย่างเช่นว่าอันเนี้ยมันพี่บอกว่าเป็นกระบวนท่าใช่ไหมแม่งหนึ่งกระบวนท่าแล้วก็ไปย้อนอดีตคุยเรื่องพี่สาวหนึ่งกระบวนท่าโอ้ยมือกูเล็กจังหนึ่งกระบวนท่าไอ้เหี้ยผู้ร้ายย้อนบ้างหนึ่งกระบวนท่าโอ้ยกูไม่ไหวแล้ว อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วทุกครั้งก็ยาว
อืม อ่ะ
พี่ก็เลยรู้สึกว่าพอสังเกตเห็นบ้างเพราะว่าในภาคก่อนๆอ่ะเวลามันย้อนอ่ะมันยังไม่ถี่ขนาดนี้คือเนื้อเรื่องตอนนั้นอ่ะมันยังไม่ถี่ขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ยาวแล้วก็ตัดบ่อยขนาดนี้ด้วย แต่เดี๋ยวจะนำพาไปที่ภาคต่อไปทางต่อไปแต่หลักๆแล้วนะถ้าให้พูดตรงๆเรื่องตรงนี้นะพี่มองว่า มันอยู่ที่ speed ซะมากกว่า
อืม
คือในการ์ตูนไม่ติดเพราะเราอ่านปืดปืดปืดแอนิเมชัน2อันเสร็จ อันนี้คือนั่งแช่เลยยาวเป็นกิโลเราก็เลยหลายๆคนก็อาจจะติดได้อ่ะ ต่อไม่มีอะไรมากก็สู้กันไปนะครับแต่เรายังไม่ spoil นะว่าเป็นยังไงบ้างแต่บอกเลยว่าพี่ชอบตัวชิโนบุเป็นพิเศษนะความจริงอ่ะ
อืม
พี่ว่าเขามีเสน่ห์
ใช่ใช่ใช่
คืออย่างไอตัวเสาหลักความรักอะไรนั่นน่ะ
อืม
พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พี่ว่ามันเลอะเทอะไปนิดนึงพี่ชอบชิโนบุมากกว่าก็เอาใจช่วยเอาใจช่วย ต่อไปเป็นของเซนิสึ เซนิสึก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือนกันเลย
อืม
ปมตัวละครสู้กันหนึ่งท่าฟันกันชงชิงชงชิงชงชิงปมตัวละครโผล่สู้กันหนึ่งท่าฟันกันชงชิงชิงตัวละครโผล่คือของเซนิสึเนี่ยสำหรับพี่ยังไม่ขัดใจเท่าไหร่เพราะมันยังไม่ถี่เท่า
อ่ะใช่แล้วเซนสึมันจะเห็นพัฒนาการอะไรเยอะกว่า
ใช่แล้วเท่เซนิสึมันจะเท่มันยังไม่ถี่เข้าแต่คือเริ่มรู้สึกแล้ว ว่าแม่งช้ำ
อืม
คือตอนนั่งดูเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันเริ่มช้ำมาตั้งแต่ชิโนบุแล้ว
อืม
พอมาเป็นเซนิสึเนี่ยเชื่อมันเริ่มวนลูปเยอะไปปะวะสู้หนึ่งท่าย้อนสู้หนึ่งท่าย้อนแล้วแต่ละครั้งที่ย้อนมันใช้เวลานาน
อืม
คือเข้าใจนะเหมือนว่าคนทำอนิเมะเขาก็เริ่มรู้ตัวว่าเชื่อมันนานไปปะวะมันเริ่มรู้สึกว่ามันทิ้งน้อยลงมันทิ้งน้อยลงจากตอนชิโนบุมากแต่ก็นั่นแหละคือถ้าใครจะติดก็ติดแต่ไม่ติดก็ไม่ติดนั่นเองนะครับ แต่พี่มีอะไรฮาเล่าขัดเว้ย
อืม
ตอนเนี้ยมีอะไรฮาอย่างหนึ่งคือในโรงพี่อยู่ดีๆเว้ยมันก็มีเสียงประมาณว่าตึ้ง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 คอมาเบาๆอยู่ทางฝั่งซ้ายๆไกลๆคือพี่นั่ง VIP ข้างบนสุดถูกไหม ซ้ายๆไกลๆ พี่ก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆมันจะเป็นตอนที่ตัดมาตอนชีเอเซนิสึ คุยกับไอตัวรุ่นพี่มันอะ
อ่ะ
ตัวข้างขึ้นที่6อะ มันจะมาตึ้งตึ้งตึ้งตอนแรกกูคิดว่ามันเป็นเสียงประกอบเลย แต่สักพักพอมันตัดไปคนอื่นหรือตัดไปย้อนอดีตที่มันควรจะเงียบ
อืม
เชื่อมันมีเสียงอยู่ว่ะ
<laughs>
แปลกๆเว้ย
มีคนไม่ปิดโทรศัพท์
คนในโรงก็เริ่มแบบมองกันเว้ยพี่ก็ชะเง้อเว้ยแล้วมันนานมากประมาณ
อืม
10-15 นาทีได้
อืม
คนในโรงก็เริ่มชะเง้อกันแล้วก็มามาหายหายก็เหล่กันไปเหล่กันมาไม่มีคน ก็แบบเหล่กันแล้วเหล่กันตอนแรกก็คิดในใจว่ากูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าเป็นเสียงในเรื่องเว้ย
อืม
มีอะไรผิดพลาดปะวะเพราะว่าบางทีอ่ะตอนมันเงียบมันก็เงียบเหมือนมันเป็นจังหวะตอนประมาณ5วิ10วิ
อ่ะ
มันก็ตึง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 แล้วก็เงียบ บางจังหวะอยู่ดีก็โผล่มาแล้วแม่งชอบเข้าแบบจังหวะถูกอ่ะ
อืม
ชอบเข้าจังหวะที่เหมือนประมาณว่าซีรีส์เหมือนกำลังคุยกับไอ้ตัวรุ่นพี่มันนะแล้วพี่ก็คิดว่าสงสัยเขาตั้งใจสั่งมาแบบใส่เป็นตัวคอธีมกิมมิกอะไรหรือเปล่าวะ
อ่ะ อืม
ก็ไม่แน่ใจสักพักมันมีคนทนไม่ไหวเว้ยคนแบบเริ่มชะเง้อกันเยอะมากแล้วนะในโรงอ่ะพี่นั่งหลังสุดเห็นเขาชะเง้อกันสำหรับพี่ได้ยินเบาๆเขาน่าจะได้ยินดังมากกว่าชะเง้อกันแล้วไปมาสุดท้ายเว้ยผ่านไปมา15นาทีคือสมาธิพี่ก็หลุดเหมือนกัน
อืม อืม
รู้สึกว่าเชื่อมันไม่เข้าแล้วก็ว่าไม่ใช่แล้วว่าแปลกๆสุดท้ายก็มีคนลุกขึ้นเว้ยเดินไปริมประตูเลยล่างซ้ายสุด
อืม
มองหาแบบตามเสียงอะเสียงว่าตึ้ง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 อะได้ยินละ
อ่ะ
แม่งก็เดินลงไปหยิบขึ้นมาเป็นโทรศัพท์มือถือ
อืม
ใครก็ไม่รู้ทำตกไว้
อ๋อก็คือที่โทรตามหาโทรศัพท์
มันโทรตามหาอยู่ประมาณ15นาทีแล้วเว้ยแล้วมันก็โทรรัวๆๆๆไปเรื่อยๆ กูแบบเชี่ยไอ้นี่กูนั่งฟังเสียงลิงโทนอยู่ 15-20 นาทีเลยเหรอวะหรือคือคนทั้งโรงหันหมด
อ่ะ อืม
จนสุดท้ายมีผู้กล้าไปหยิบมาแล้วก็คงเอาไปให้ข้างหน้าตบมือ
อืม
จากผู้กล้าคนนั้นนะครับขอบคุณ
สำหรับผู้กล้า
มากๆครับผมที่คุณทำ ถ้าใครไปดูลงนะแล้วดูคลิปแล้วอยู่ก็คุณสุดยอดมาก
อ่ะ
ผมผิดเองอะความจริงแล้วผมก็ควรจะลุกไปดูแหละแต่ว่าอยู่ไกลเลยไม่แน่ใจอยู่ไกลเลยขอขอบคุณจริงๆอ่ะตัดมาเซนิสึจบแล้ว ก็ไม่มีอะไรมาก
อืม
คือมันก็ปกติของเซนิสึนะเท่ เน้นเท่แบบมีสไตล์
อ่ะ
ใครๆก็ชอบ สุดท้ายแล้วก็เป็นตัว ลำดับต่อไปก็เป็นอาคาสะ
อ่ะ
อันนี้ต้องยกว่าเป็นพระเอกของเรื่อง
อืม
อันนี้เป็น
คุยเอก
คือความจริงแล้วมันไม่ใช่ภาคปราสาทและขอบเขตนะมันเป็นภาคอาคาสะ The Movie
ใช่ใช่ใช่ก็มันเหมือนแบบเขาเป็นชื่อ part ว่า part หนึ่งอะคาสะ Return อะ
เอ
ฝรั่งที่เขียนไว้อะ
อไม่แปลกใจมันเป็นอาคาสะ The Movie คือมันก็นัวกันตามปกตินะเพราะว่า ต้องทิ้งเยอะหน่อยอาคาสะมันเป็นนักโยนเกมแห่งยุคอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ใครเป็นแฟนมังงะก็จะรู้นะครับว่าอาคาสะมันเป็นนักโยนเกมได้ยังไง
โยนเกมกับขายตรง
โยนเกมขายตรงจริงๆ แต่อาคาสะเนี่ยของพี่โอเคมากกว่าในการย้อนของเขาคือหลักๆแล้วนะมันจะมีอาคาสะย้อน
อ่ะ อืม
แล้วก็จะมีทันจิโร่ย้อนแล้วก็มีทันจิโร่คิด มันเยอะแหละแต่นั่นแหละทันจิโร่คิดอันนี้คือทำให้พี่ตกผลึกว่าอ๋อมันอยู่ที่ speed แน่ๆเพราะตอนทันจิโร่คิดอะความเร็วมันค่อนข้าง smooth
อืม
แบบมันเวลามันคิดเข้าใจคนคิดป่ะ
อ่ะ
มันไม่ต้องทิ้ง
อ่ะ
มันก็แบบเฮ้ยกูต้องคิดอย่างนี้เฮ้ยกูจะไม่อย่างงู้นอย่างนี้เฮ้ยกิยูมึงสู้ไปมึงกูไม่สนใจมึงกูจะคิดไปเรื่อยๆ
วางแผนก่อน
กิยูรับตีนไปไม่ว่าเฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกิยูค่อยๆสู้ไปแต่กูขอคิดแป๊บซึ่งมันรวดเร็วแล้วพี่รู้สึกว่าอ๋อมัน smooth ขึ้น
อืม
ทั้งที่ทันจิโร่มันคิดอย่างนานเลยนะคิดเสร็จย้อนอดีตด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ขัดอะไรเพราะว่ามันเร็ว ในขณะที่หลายๆช่วงอ่ะของตอนแรกๆของชิโนบุมันรู้สึกช้าแบบฟันหนึ่งดาบแล้วก็ตอนแทงเข้าไปแล้วก็คิดที่รู้สึกว่าพอมันเป็นการย้อนแบบช้ามันติด
อืม
เพราะว่า speed พี่มองแล้วมันเป็นที่ speed มันเป็นที่ speed จริงๆอ่ะแต่ก็นั่นแหละ ส่วนเรื่องหลักๆแล้วก็พอย้อนอดีตของตัวอาคาสะเนี่ยโอเคมากเพราะมันจะเป็นย้อนสไตล์แบบเล่าเรื่องยาว
อ่ะใช่โหของมันนี่เรียกว่าตรงย้อนมันดราม่ามันเข้มข้นอ่ะ
ดราม่าเข้มข้นด้วยคืออินแล้วก็มันเป็นการเล่าเรื่องยาว
อืม
คือมันไม่มีอะไรขัดตอนสู้ๆกันอยู่อ่ะอยู่ดีตัด mood มาเป็นเล่าเรื่องโอเคคือมัน กลมกลืนไหลลื่นเลยแล้วก็ย้อนตัดกลับไปต่อสู้แล้วพอตั้งจังหวะตอนมีแทรกมีเซอร์อะไรเงี้ยก็ทำออกมาได้ดีพี่เลยคิดว่า ตรงเนี้ยถ้าย้อนแบบเนี้ยได้ นี่ยังไม่รวมที่ว่าแม่งช้ำนะเพราะว่าถ้ากูบอกเลยถ้ามึงดูหนังประมาณ2ชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงกว่านะ
อืม
เชื่อแม่งย้อนเป็น10 20รอบมันย้อนเยอะมากแล้วมันขัดอารมณ์หลายๆทีแต่ก็รู้สึกว่าตรงอาคาสะเนี่ยพี่ชอบแล้วไม่ติดเลยไม่ติดเลยไม่อะไรนิดเดียวส่วนย้อนทันจิโร่ก็ไม่มีอะไรก็ smooth เหมือนเดิมเป็นเล่าเรื่องระยะยาวอีกเหมือนกันพี่ก็เลยมาตรงนี้โอเคมาก หลักๆแล้วนะครับเรื่องนี้สำหรับผมเรื่องการย้อนเนี่ยก็ต้องบอกว่าแล้วแต่บุคคลแล้วแต่บุคคลเลยบางคนจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่เพราะว่าเข้าใจเหมือนกันคนที่ไม่ชอบก็คือแบบเฮ้ยมันขัดบ่อยเกินไปหรือเปล่า
อืม
เล่าเรื่องเนี่ยมันกระชับกว่านี้ได้ไหมเพราะว่าถ้าบอกตามตรงแล้วนะมันเหมือนจะเป็น ถ้าเป็นซีรีส์หรือเป็นตอนๆน่ะก็คงไม่มีปัญหา
อ่ะ
แต่พอเป็นภาพยนตร์แล้วมันหลายๆช็อตอ่ะมันดูขัดอารมณ์แล้วมันดูย้วยเกินไปมันย้อนถี่เกินไปอันนี้ก็เข้าใจก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
อืม ใช่ใช่แต่ผมว่าถ้ามันเป็นปัญหาจริงก็น่าจะเป็นของคนอื่นละเพราะของอาคาสะมันเหมือนเซตมาดีแล้วอ่ะเพราะว่าแบบมีรีวิวหลายคนก็บอกว่าร้องไห้กันเลยทีเดียว
โอ้บอกอาคาสะซึ้งคือ
ใช่
story มันดีมากโอ้โห พี่อยากจะพูดประโยคเด็ดในเรื่องมากเลยเกี่ยวกับว่าโตมาแล้วเป็นเด็กทารกต้องมีคนปกป้องเนี่ย อันนี้นี่เป็นหนึ่งคติในการ์ตูนที่พี่ชอบที่สุดในชีวิตเลยนะ
อืม
ที่ทันจิโร่พูดเป็นหนึ่งในคำคมที่พี่ชอบมากๆอยากพูดว่ะคันปาก แต่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนให้รอไปดูในโรงเอาเองว่าพูดว่าอะไรเกี่ยวกับที่ทันจิโร่พูดกับอากาสะ
อืม
ถึง วิถีการใช้ชีวิต
อ่ะ
life coach
อืมไลฟ์โค้ด
life coach แข่งกันแม่ง life coach แข่งกัน
ใช่
คือต้องยอมรับว่าเรื่องไอ้ Demon Slayer เนี่ยแม่ง life coach แข่งกัน
บริษัท life coach สู้กับบริษัทขายตรง
แม่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเป็นเรื่องของวายร้ายอีกนิดนึงมึงก็เป็น Hero Academia แล้วนะ
อ๋อ
Hero Academia ก็เป็นคือความจริงแล้วมันไม่ใช่เว้ยมันเน้นวายร้าย
<laughs> อ่ะ
วายร้ายนี่ยาวๆบทมึงยาวๆย้อนกันนิดนึงอารมณ์เอียงชิบหายอ่ะแต่ก็ถึงบอกว่าข้อเสียมันมีแค่นั้นแหละ
ไอพวกตัวเอกย้อนกันนิด อืม
ส่วนที่เหลือไปอวยข้อดีกันนิดนึงแล้วกันข้อดีคือภาพสวยมาก
ใช่ใช่
มากแบบมากมากแบบกอไก่ล้านตัวต้องยอมรับว่าของดีจริงๆนะของดีจริงๆแล้วก็ชอบปราสาทไร้ขอบเขตมากเว้ยคือแม่งเวอร์สัสแม่งเวอร์มาก คือในมังงะปราสาทไร้ขอบเขตเขาวาดมามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
อืม
เขาวาดมามันเหมือนแบบ
ฉากกันเยอะๆอะไร
ฉากกั้นเยอะๆสถานที่กว้างๆเอาง่ายเหมือน เต็มที่ก็เมืองอะเต็มที่ก็เมือง
อ่ะ
แต่เนี้ยแม่งเหมือนแบบอีกมิตินึงอะ แล้วคือมันเหมือนไม่ใช่แค่มิติมันเหมือนเป็นจักรวาลอะคือพี่รู้สึกว่ามันบางทีมันทำเวอร์ไปแล้วมันก็หาเว้ยเพราะกูรู้สึกว่าเนี่ยถ้ามึงเวอร์ขนาดเนี้ย
อ่ะ
พวกมึงเนี่ยไม่ต้องวิ่งกันแล้ว
อืม
หาข้าวแดกเถอะ
<laughs>
มึงไม่มีทางเจอหรอกมูซันอะ จริงๆกูดูแล้วกูรู้สึกว่ามึงไม่มีทางเจอหรอกกูบอกเลยต่อให้มันมีไอ้พวกคนล่าอสูรนะโยนลงไปอีกล้านคนอะ
อืม
ก็ไม่เจอ
เพราะมันไร้ขอบเขตด้วยเลยตายก่อน
มันไร้ขอบเขตมากนี่ยังไม่รวมที่มันแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
อ่ะ
อันนี้คือมึงใหญ่แบบอีกาบิน10 ปีก็ไม่หมดอ่ะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยบางที คนทำเองสตูดิโออ่ะมึงก็มันเกิน
อืม
มึงมันไป
คือเข้าใจแล้วอยากให้เห็นว่ามันไร้ขอบเขตอย่างนี้
แต่มึงไร้ขอบเขตไป
อืม
คือมึงไร้ขอบเขตชนิดที่ว่าวิ่งเถอะทั้งวันทั้งคืนเผลอๆนะพี่กล้าพูดว่ามึงแค่ส่งมูซันนะไปอยู่ขอบ
อืม
แล้วมึงก็เอาไอ้พวกนักล่าอสูรไปอยู่อีกขอบนึงอะ
อืม
แล้วมึงบอกเลยมึงไปนะสุดนู่น วิ่งไป
ไม่ถึงหรอก
ปีนึงอะกูว่าไม่ถึง <laughs> แม่งขนาดนั้นอะ
อืม
เวอร์จัดๆอะ ฮาเมจิมะแม่งวิ่งทั้งเรื่องไม่เอาเหี้ยเลยแม่งวิ่งทั้งเรื่อง
สายวิ่ง
แต่เรื่องการบิวอารมณ์อย่างเงี้ยพี่ก็เห็นแล้วก็ทำได้ดีเหมือนเดิมไร้ที่ตินะถือว่าเป็นหนึ่งในแอนิเมชันเพชรน้ำงามแห่งยุค
อืม ใช่ใช่
ที่ไม่สามารถว่าอะไรได้เลยเรื่องภาพ
อืม
สวยชิบหาย
อืม
รายละเอียดดีมากๆเนื้อเรื่องดีสุดๆแล้วต้องบอกว่า
ใช่
Demon Slayer นะเป็นแอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่พี่คิดว่าขึ้นอย่างหง
อืม
ลงอย่างหง
อ่ะจบได้สวย
จบได้สวยซึ่งมีน้อยมาก
ใช่
และการ์ตูนและมังงะส่วนใหญ่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
อืม
ถึงไม่นับไอตัวโยนเกม 2-3 ตัวนะแต่ว่ามันขึ้นอย่างหงลงอย่างหงจริงๆ แม่งดีกว่าจีซื่อเป็นล้านเท่า
โหจริงอันนั้นแต่ขึ้นหงจริง
ลงจากเหี้ย สุคุนะยังไม่ได้เอาจริง แต่ว่า
เลย
Demon Slayer ถือว่าลงได้ดีมากๆเป็นหนึ่งการ์ตูนที่แนะนำ
อืม ใช่ใช่เพราะที่อีก
จริง
part สอง part สามก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเดี๋ยวไหนจะเป็นแบบข้างขึ้นที่หนึ่ง โคคุชิโบนี่
โอ้ไอ้ครั้งครึ่งที่หนึ่งก็กูก็อยากจะซัดหน้าเหมือนกัน
อืมผมว่าเผลอๆไอตอน part สองก็แค่มันตัวเดียวอ่ะ
แต่ว่าพี่ห่วงเหมือนกันนะถ้าพูดแล้วห่วงเหมือนกันตรงที่ว่าตรง part หลังๆเนื้อเรื่องของพระเอกมันน้อย
อืม
ก่อนที่มันจะไปศึกใหญ่จริงๆอะ
ใช่
เนื้อเรื่องของพระเอกมันน้อยแล้วมันยัง maintain ความสนใจของคนได้ขนาดไหนก็ต้องรอดูเพราะว่าถ้าเป็นอนิเมะเงี้ยมันก็โอเคแต่พี่ว่าอาจจะไปเป็นอนิเมะแล้วได้ใครจะไปรู้ก็ต้องรอดูนะครับ
อ่ะมันยังทะเลทลายไปรุ่นได้ ว่าแต่ผมว่าทำงานขนาดนี้เขาเขียนภาคต่อแน่
เห็นว่าต่อแน่ๆก็จริงแหละ
แล้วค่อยตัดไปอนิเมะทีหลังแบบตอนภาค
อันนั้นอยู่แล้วอันนั้นอยู่แล้ว
อืมแบบตอนภาคพวกมุกเกนเทนพวกอะไรพวกเนี้ย
กินอิ่มนอนหลับ
อืม
กินอิ่มนอนหลับอ่ะวันนี้รีวิวก็ประมาณนี้นะครับผม ใครมีความคิดเห็นไงก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะแล้วก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับไอ้เรื่องดราม่าเนี่ยที่ตีกันไม่ต้องถึงขนาดที่จะไปโกรธกันคนที่ไม่เห็นด้วยหรือคนที่เห็นด้วยอะไรขนาดนั้นเราพูดคุยคนที่ชอบหนังคนที่ชอบการ์ตูนเรื่องเดียวกันไม่จำเป็นที่จะต้องมาจอดรถทัวร์ซัดหน้ากันขนาดนั้นคนเราสามารถชอบและไม่ชอบได้แล้วเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็คุยการ์ตูนเรื่องเดียวกันได้นะครับผมอ่ะยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้
อืม แล้วตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับแต่เพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
ครับแล้วไงวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ